อ่าเรามาดูคอร์ส Affinity เนาะ เนี่ยครับมีตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยคอร์สมีตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็คือเนี่ยลักษณะ สารบัญนะครับ ก็จะสอนการใช้เครื่องมือนะ สอนการใช้เครื่องมือด้วยนะว่าคอร์สมีอะไรบ้างนะสอนการใช้เครื่องมือต่างๆเรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานนะความรู้จากแถบเครื่องมือ Tool บน iPad นะบน Toolbar บน Windows สร้างพื้นที่การทำงานทำยังไงนะการบันทึกงานทำยังไงส่งออกงานทำยังไงอ่าแล้วสอนบนคอมพิวเตอร์ด้วยนะถ้าเผื่อแบบว่าใครอยากจะไปทำบนคอมพิวเตอร์นะว่าคอมพิวเตอร์เรียนรู้เครื่องมืออย่างไรทำอย่างไรนะแล้วก็สอนวิธีการออกแบบลายไทยแบบฉลุเพราะว่ามันต้องมี เทคนิคบางอย่างนะที่เราจะต้องเรียนรู้นะว่าเราจะต้องทำยังไงให้ออกแบบเป็นลายไทยแบบลายฉลุหรือ silhouette ได้เนี่ยอันนี้คือเทคนิคการออกแบบนะเราก็จะสอนการออกแบบกระหนกเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะสอนทั้งการออกแบบโดยวาดบนกระดาษก่อนนะ โดยใช้สมุดเส้นตารางกะระยะได้เพราะบางคนเริ่มต้นเนาะก็กะระยะไม่ถูกเราก็จะให้กะระยะบนตารางได้ว่านับหนึ่งนับสองนับสามตารางเนี่ยควรจะ วาดกะระยะแบบไหนเพราะจะเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะเป็นพื้นฐานนะหลังจากนั้นก็สอนกันขึ้นรูปบน iPad บนคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็สอนวาดลายกระจังพวกนี้จะเอาไปประกอบงานได้นะสอนวาดลายประจำยามนะทำทั้งหมดนั่นเนี่ยนะครับแล้วก็พุ่มข้าวบิน ลายหน้ากระดาน เถาลายลายประดับมุม ลายหน้าตัวพระนะแล้วก็ มันจะเป็นลักษณะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปลายไทยแบบเวกเตอร์รูปสีอันนี้จะ พาไปดูเว็บไซต์ที่สามารถ generate สีได้เพราะบางครั้งเราอาจจะแบบว่าเลือกสีไม่ถูกเนาะเราไม่รู้จะใช้สีอะไรแล้วเราอยากได้ตัวช่วยก็จะมีเว็บไซต์ที่สามารถ generate สีแล้วก็เอาโค้ดสีมาใช้ได้นะ และอันนี้ก็จะเป็น ลายผ้าแบบง่ายๆลายผ้าแบบง่ายๆคืออะไร คือเราจะเอา ลายไทยพวกนี้ ที่เราเรียน ที่เราฝึกทำเวิร์กช็อปเนี่ยที่เราเรียนเวิร์กช็อปเนี่ยนะฝึกทำกันเนี่ยด้วยโปรแกรมพวกนี้นะ มาประกอบกันแล้วก็เป็นลายไทยแบบว่าไม่ยากมากเป็นพื้นฐานการจัดวางเรียนทักษะการจัดวางก่อนนะว่าเป็นระดับระดับเบื้องต้นนะก็จัดวางซ้ายขวาวางจังหวะยังไงให้เป็นลายผ้าเรียนสามแบบก่อน หลังจากนั้นนะครับบทที่สิบห้าก็คือแนะนำเว็บไซต์ขายไฟล์เวกเตอร์ว่าเราเนี่ยเราทำเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะ ลายไทยเวกเตอร์ของเราเนี่ยนะสามารถไปขายบนเว็บไซต์เว็บอะไรได้บ้างนะอะไรที่เราพอจะ ลองทำแล้วเราก็ฝึกทำแล้วก็สามารถไปต่อยอดได้นะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการสร้าง pattern image เพราะว่าบางทีมันต้องมีเทคนิคนะเพราะว่าเราต้องรู้หลักการตลาดบางอย่างนะครับในการออกแบบเพราะว่าบางทีเราวาดตามใจเราอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสน้อยนะที่มันจะแบบว่าจะจะได้โหลดแต่เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้โอกาสงานของเราเนี่ยมีคนชอบแล้วก็โหลดเอาไปใช้เพราะว่าถ้าเขาโหลดจากเว็บไปแล้วเราจะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับก็คือค่าลิขสิทธิ์นั่นเองนะ หลังจากนั้นนะ พอเราออกแบบได้แล้วใช่ไหมเราก็จะต้องรู้อีกนะว่าเราจะต้องจัดวาง เตรียมไฟล์ยังไงทำไฟล์ยังไงเพื่อจะส่ง ไปนะครับให้ บนเว็บไซต์นะอันนี้ก็จะ บอกหลังจากนั้นเราก็ up step มาเป็นลายไทยแบบจริงจังอันนี้ลายแรกที่เราก็จะสอนก็คือลายประจำยามดอกลอยสลับหว่างนะอันนี้ก็จะสอนให้ทำเป็น pattern แบบนี้นะเป็น seamless pattern seamless ก็คือ สามารถเอาไปต่อลายสี่ด้านได้นึกออกไหม บน เนี่ยบนล่างซ้ายขวาเอาลายมาต่อ ด้านไหนก็ได้มันจะเป็นลายยาวๆไม่รู้จบได้เลยเราเรียกว่า seamless pattern นะอันแรกเราก็จะสอนการวาดลาย seamless pattern นะครับเนี่ยนะแต่ว่าเซตที่เป็นการสอนลายแบบว่าลายพวกนี้นะที่ลายซับซ้อนแล้วเนี่ยลาย step ที่ medium แล้วนะระดับกลางเนี่ยก็คือจะสอนเฉพาะบน iPad นะเพราะว่า อ่าถามว่าครูแล้วไปทำบนคอมได้ไหมทำบนคอมก็ได้เพราะเครื่องมือมันก็เหมือนกันแต่หน้าจอมันจะตัววางเครื่องมือต่างกันแค่นั้นเองนะแต่ที่สอนบน iPad เพราะว่ามันจะซูมเข้าซูมออกให้คุณเห็นรายละเอียดได้ง่ายขึ้นนั่นเองมันก็จะทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นก็เลยจะสอนแต่บน iPad นะสำหรับลายผ้าที่เป็นระดับ <coughs> ระดับกลางนะอันนี้ก็จะหนึ่งบทก็อันนี้จะสอนย่อยเพราะว่า เริ่มต้นในการระดับกลางจะต้องอธิบายเยอะก็คือสอนตั้งแต่การตั้งค่าหน้ากระดาษคุณควรจะต้องตั้งหน้ากระดาษแบบไหนนะครับแล้วก็คุณจะต้องจัดวางลวดลายแบบไหนแล้วก็แนวทางการเลือกสีคุณจะเลือกสีอย่างไรนะอ่าเพราะว่าเบื้องต้นเราคงต้องเลือกสีกันไม่เป็นอยู่แล้วแล้วก็ต้องควรจะเลือกสีอย่างไรดีที่จะเอามาใช้นะแล้วก็การออกแบบลวดลายแล้วก็การบันทึกไฟล์ว่าควรจะบันทึกไฟล์เนี่ยเราต้องบันทึกไฟล์ลิ้นพันกันละ ควรจะบันทึกไฟล์ยังไง <laughs> แล้วก็ต่อไปก็สิ่งสำคัญเลยพอเราทำงานเสร็จเราต้องส่งออกไง เราจะต้องตั้งค่าในการส่งออกด้วยนะเพราะปกติเราจะ ตั้งค่าอะไรอย่างใดก็ไม่ได้เพราะว่าไฟล์มันต้องมีสเปคที่เราจะต้องส่งออกไปแล้วก็เขาสามารถไปเปิดได้ในทุกๆงานก็จะสอนการตั้งค่าไฟล์ให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ลายต่อมาก็เป็นลายประจำยามก้านแย่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นการลักษณะใช้สีแบบตรงกันข้ามเนี่ย อันนี้คือพอออกแบบลายแล้วผมก็เอามาขึ้น mock up ให้ดูว่าเนี่ย เวลาเราทำแบบเนี้ย ไปอยู่บน mock up เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นลายกวยเชิงนะครับลายกวยเชิงนะ เนี่ยอันนี้ก็จะสอนการใส่เงาซ้อนลาย พวกนี้ไม่ได้ใช้ gradient นะไม่มี gradient เลยมันเป็นสีที่เป็นสีแบบ สีพื้น flat illustration คือสีพื้นพื้นสีแฟลตสีธรรมดานี่เลยแต่มันมีเทคนิคว่า เราจะทำยังไงให้ ลายที่ไม่ใช่ gradient ที่มันไล่เฉดสีแบบไล่ volume นะแต่ดูแล้วมีมิติอันนี้นะไม่ได้ใช้ gradient เลยเป็นสีแบบพื้นๆเพราะฉะนั้นส่งผ่านส่งมาแล้ว นะครับไม่ได้มี gradient นะครับ แต่ดูมีมิติได้เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้มี gradient นะ อันนี้เป็นสีธรรมดาไม่ได้มี gradient นะครับไม่ได้แต่ว่าทำให้ดูมีมิติได้นะเพราะฉะนั้นอ่ะทำได้ อันนี้ลายราชวัตรดอกสีกีบเห็นไหมเนี่ย ก็จะประมาณนี้ อันนี้แก้วชิงดวงซ้อนขอบวง อันนี้เป็นชื่อแล้วก็รูปแบบการจัดวางลาย แบบไทยโบราณนะแต่เราออกแบบสีกับการใส่ shape อ่ะให้มันดู modern ขึ้นให้มันมินิมอล เพราะว่าถ้าไทยจ๋าเลยมันก็ได้โหลดยากแล้วก็คนไปถ้าทำเป็นแบบว่า element เนี่ยเขาก็ไปใช้ต่อยากแต่ถ้าให้ minimal minimal หน่อยนะให้มันดูแบบว่าสามารถจับต้องได้ง่ายหน่อยแล้วก็เขาสามารถไปต่อยอดต่ออะไรแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ในการทำงานของเขาปรับใช้เป็นโลโก้เป็นตราสัญลักษณ์หรือว่าเป็นลายผ้าที่ มันไปใช้กับเสื้อผ้ายุคปัจจุบันได้หรือเครื่องใช้ในยุคปัจจุบันได้มันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะได้โหลดมากขึ้นด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็แก้วชิงดวงเหมือนกัน เห็นไหมมันจะดู modern ได้เนี่ย อันนี้ใช้สีแบบเรโทร อ่าเพราะฉะนั้นลายไทยยังไม่เชยนะสามารถไปปรับใช้กับ product สมัยใหม่ได้แนวทางสมัยใหม่ได้เห็นไหมอันนี้เป็นลายไทยแบบว่า อันนี้ไปดูบนเว็บไซต์ได้นะครับไปดูรายละเอียดบนเว็บไซต์ได้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท กฤษดาเรือง ดอท คอม นะครับ อันนี้ลายพุ่มข้าวบินก้านแย่ง นะอันนี้เราจะเห็นบ่อยในลายผ้าถุงผ้านุ่งผ้าโบราณแต่ผมทำการแย่งให้ดูเล็กหน่อยแล้วก็เน้นพุ่มข้าวบินให้ใหญ่หน่อยให้ดูแปลกตาแต่ถ้าจะให้เหมือนโบราณเลยก็ให้ก้านแย่งอ่ะใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันก็จะได้ นะ อันนี้เกาะเพชรนะ เกาะเพชรปกติเราจะเห็นสีทองเวลายักษ์ ยักษ์ใส่เสื้อเกราะนะตัวละครยักษ์ใส่เสื้อเกราะก็จะมีลายเกาะเพชรแบบเนี้ยเราก็ผมก็ใส่สีให้หวานหน่อยเป็นสีชมพูอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะ อ่าอันนี้ย่อมุมไม้สิบสอง อันนี้ลายไทยนะเห็นไหม เราสามารถทำลายไทยให้ดูแบบร่วมสมัยได้แล้วไปต่อยอดแล้วก็ใช้กับงานปัจจุบันได้นะดูไม่เชยก็ได้เห็นไหม มันไม่จำเป็นว่าลายไทยจะต้องเชยเพราะลายไทยก็สามารถใช้ร่วมกับยุคสมัยปัจจุบันได้นะ อ่าอันนี้ดอกไม้ร่วงเป็นดอก พุตานนะลายดอกไม้ร่วงใช่ไหม ทำเป็นแบบว่า สีแบบพาสเทลก็ได้อ่า อ่าอันนี้ จะเห็นบ่อยประจำยามก้ามปูนะครับเห็นไหม อันนี้ลายเหลี่ยมเพชรเป็นลายไทยนะแต่เราทำให้ดู modern ให้มินิมอล ก็จะขายตลาดที่กว้างขึ้นในต่างประเทศได้ด้วย อ่าอันนี้ดาวกระจายนะ อันนี้ดาวล้อมเดือนนะ เห็นไหม อันนี้พันธุ์พฤกษานะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้ gradient นะ ลายนี้ไม่ได้ใช้ gradient ลายโคมไม่ได้ใช้ gradient อันนี้เหมือนลายโคมจะมีที่มามาจากเหมือนโคมไฟอ่ะที่แขวนแล้วก็มีไฟออกมานะครับนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเป็น เอ ไอ อ่ะ ใช้ gradient ก็ได้แต่ว่า ถ้า Affinity Designer เนี่ยเวลาส่งไปเว็บไซต์อ่ะ gradient มักจะไม่ผ่าน มันจะปรับให้เป็น flat หมดเลยอันนี้เราใช้ flat illustration คือสีพื้นๆนะครับไม่ได้ใช้ gradient แต่เราสามารถทำให้ดูมีเฉดเงาได้ นะเห็นไหม อันนี้ก็จะสอนเหมือนกันนะอันนี้แววมยุราเห็นไหม พวกนี้ไม่มี gradient นะครับไม่มีเฉดเงานะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรใช้สีธรรมดาเพราะถ้างั้นถ้าใครแบบว่าครูไม่ได้มีทักษะเก่งในเรื่องไม่ต้องเพราะจริงๆอันนี้ใช้แค่เครื่องมือไม่กี่อันแล้วก็มีเทคนิคบางอย่าง คือใช้แค่สีธรรมดา สีพื้นธรรมดาแต่มีเทคนิคบางอย่างที่สามารถทำให้มันดูมีมิติได้นั่นเอง อ่านี้บัวคว่ำบัวหงาย อ่าดอกซีกดอกซ้อนจริงๆดอกซีกดอกซ้อนอ่ะแค่นี้ นะแค่นี้ก็เป็นดอกซีกดอกซ้อนแต่ว่าผมอยากให้มันดู modern หน่อยแล้วก็เป็นลวดลายที่แบบไปใช้อย่างอื่นได้ผมก็เติมขึ้นมาอีกหน่อยเป็นเอา geometric ใส่เข้าไป นะ แต่จริงๆผมมีสอนเสริมให้ด้วยนะเป็นลายชนเผ่าผมจะเปิดให้ดูแต่ผมยังไม่ได้อัพรูปขึ้นให้แค่นั้นเองแต่มีดูได้แล้วเรียนได้แล้วนะครับ อ่าเนี่ยลายชนเผ่าอันนี้ก็ใช้ geometric สำหรับคนวาดไม่ได้ก็คือใช้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมในเนี้ยเนี่ยเครื่องมือตรงเนี้ย เนี่ยนะเครื่องมือเนี่ย เครื่องมือที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพวกเนี้ย มาทำลายผ้าอันนี้เป็นลาย ประคังดอง เป็นลายผ้าชนเผ่ากะเหรี่ยงโป๊นะ เนี่ย แต่ว่าปกติเราจะเห็นชาวเผ่ากะเหรี่ยงกับสีดำสีแดงแล้วก็เปลี่ยนสีให้มันดูทันสมัยขึ้นนะเห็นไหมอันนี้เป็นลายที่ไม่ได้วาดขึ้นแต่ว่าใช้เครื่องมือแบบว่าเนี่ยสำเร็จรูปนะครับเขาเรียกว่า geometric แต่เรามาทำเป็นลายพื้นเมืองได้อ่าอีกลายหนึ่งอันนี้มีให้เรียนได้แล้วนะในในคอร์สแต่ว่ายังไม่ได้อัพโหลดอันนี้เรียกว่าเอ่อลายแมงมุมนะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าชาวเผ่ากะเหรี่ยงเหมือนกันนะอันนี้เพอร์โดนะครับนะโอเคนะ